สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nay Armando อีกเช่นเคยนะครับ และวันนี้ครับผมช่องของเรานะครับก็มีเครื่องรางของขลังดีๆดังๆโดนๆนะครับที่จะมาแนะนำให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนั้นได้รับทราบพอจะเป็นเกร็ดความรู้นะครับแล้วก็สามารถที่จะหาซื้อหาเช่าบูชาได้จากช่องของเราเลยนะครับวันนี้นะครับผมช่องของเราจะขอนำเสนอเครื่องรางของขลังที่แต่ละบ้านนะครับควรจะมีติดไว้ครับผมนั่นก็คือผ้ายันต์นั่นเองครับแต่ว่าผ้ายันต์นั้นนะครับก็มีมากมายหลายรูปแบบหลายชนิดเลยทีเดียวนะครับแต่ผ้ายันต์ที่เรานั้นได้นำเสนอในวันนี้นะครับผมนั่นก็คือผ้ายันต์พญาครุฑนั่นเองครับมีความเชื่อว่าผู้ใดที่ได้ห้อยบูชาพญาครุฑนะครับจะส่งเสริมด้านพลังอำนาจบารมีความสำเร็จในหน้าที่การงานต่างๆจะทำให้ผู้บูชานั้นมีอำนาจมีพลังแก่ผู้ที่พบเห็นทำให้ผู้ที่พบเห็นเกิดความเกรงกลัวเกรงใจแม้แต่หัวหน้าหรือผู้ที่มีอำนาจมากกว่านะครับก็จะเกิดความเกรงใจต่อผู้ที่ห้อยบูชาพญาครุฑนั่นเองจะทำให้เกิดความก้าวหน้าในสายงานจะโดดเด่นและเป็นที่ประจักษ์แก่ผู้ที่มีอำนาจมีโอกาสเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งในสายงานนั้นๆได้อย่างรวดเร็วเลยทีเดียวนะครับหรือมักจะได้โอกาสก่อนคนอื่นอยู่เสมอครับส่วนในทางสิ่งลี้ลับนั้นนะครับผู้ที่ห้อยบูชาพญาครุฑส่วนใหญ่กล่าวว่าเมื่อพกพญาครุฑติดตัวไว้จะทำให้สิ่งที่มองไม่เห็นหรือสิ่งที่มองเห็นไม่ว่าจะเป็นคนผีปีศาจมนต์ดำคุณไสยนั้นจะไม่กล้าเข้าใกล้มากล้ำกลายผู้ที่ห้อยบูชาพญาครุฑเลยครับแม้แต่สัตว์ร้ายก็จะเกรงกลัวผู้ที่ห้อยบูชาพญาครุฑเป็นที่สุดเลยทีเดียวจึงเป็นที่นิยมมากสำหรับผู้ที่ต้องการเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆสามารถที่จะห้อยบูชาพญาครุฑเพื่อป้องกันตัวป้องกันภัยจากสถานที่นั้นๆที่ได้ไปพบเจอแม้แต่การตั้งบูชาพญาครุฑไว้หน้าบ้านนะครับก็สามารถที่จะกั้นคนที่คิดร้ายกันขโมยกันภูตผีปีศาจต่างๆตั้งไว้ที่หน้าบ้านหน้าร้านหน้าอาคารนะครับผมก็ถือว่าเป็นสิริมงคลทั้งสิ้น ซึ่งถ้าหากว่าผู้ที่บูชานะครับตั้งพญาครุฑไว้หน้าบ้านคนที่ผ่านไปผ่านมาไม่ว่าจะเป็นคนร้ายผีปีศาจก็จะเกิดความเกรงกลัวเป็นที่สุดและพลังของพญาครุฑนั้นนะครับยังส่งเสริมให้ผู้ที่อาศัยบูชาในสถานที่นั้นๆเกิดตบะเตชะและอำนาจบารมีเป็นล้นหลามเลยทีเดียวครับ ในส่วนอำนาจของพญาครุฑนั้นนะครับ สามารถจำแนกได้ถึง 8 ประการ โดยนับเอาอำนาจหลักๆได้ดังนี้ครับ 1. เป็นอำนาจอันยิ่งใหญ่ เป็นสิทธิอำนาจอันเฉียบขาด 2. สามารถลบล้างอาถรรพ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นขุนไสยภูตผีปีศาจทั้งปวง 3. เป็นสื่อนำความเจริญรุ่งเรืองยศถาบรรดาศักดิ์มาสู่ผู้ที่บูชา 4. ปกป้องคุ้มครองป้องกันภัยและเป็นคงกระพัน 5. เป็นเมตตามหานิยมครับ 6. นำความร่มเย็นเป็นสุขมาให้ผู้ที่บูชา 7. ทำมาค้าขายเป็นสื่อนำโชคลาภนานานับประการ 8. สัตว์ร้ายเขี้ยวงาสารพัดงูเงี้ยวเขี้ยวขออสรพิษร้ายไม่กล้าเข้ามากล้ำกลายหรือเข้าใกล้ เพราะเกรงตบะบารมีขององค์พญาครุฑนั่นเองครับ ซึ่งเห็นได้ดังนี้แล้วนะครับว่าพญาครุฑนั้นมีฤทธานุภาพอำนาจมากมาย และทางร้านของเรานะครับผมก็มีผ้ายันต์พญาครุฑครับมาให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้ซื้อหาบูชามากมายหลายรูปแบบหลายชนิดเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งถ้าหากว่าท่านนั้นซื้อไปบูชาแล้ว รับรองว่าเป็นสิริมงคลแก่บ้าน แก่ครอบครัวและแก่ตัวท่านเองอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าท่านใดสนใจนะครับ อยากจะดูภาพหรืออ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถที่จะคลิกมายังลิงก์ใต้คลิปที่ผมได้แนบไว้ หรือท่านนั้นนะครับ สามารถที่จะติดต่อเราโดยตรงผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้เลยครับ และถ้าหากว่าท่านนั้นนะครับต้องการที่จะซื้อหาหรือว่าสอบถามสินค้าอื่นๆนะครับ สามารถที่จะสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้ เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักของร้านเราที่มีสินค้าให้ท่านเลือกมากมายหลายชนิดหลายประเภทเลยทีเดียวนะครับ และวันนี้ครับหมดเวลาแล้วผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ